บัวคลี่ เหยื่อ ของการชิงดีชิงเด่นระหว่างพ่อกับผัว ในขุนช้างขุนแผน คนไทยที่เรียนหนังสือในเมืองไทยคงจะไม่มีใครไม่รู้จักขุนแผนนะครับ พระเอกเจ้าเสน่ห์ไอดอลชายไทย ในอดีต ที่เรียกได้ว่าตรงกับอุดมคติชายไทยขนาดแท้ มีชีวิตโลดโผนรูปงาม ฝีมือรบชั้นยอด แถมยังมีเมียอีกหลายคน อันนี้คงเป็นความใฝ่ฝันของ ชายอีกหลายคนในยุคปัจจุบันนะครับ จะว่าไปเรื่องของขุนช้างขุนแผนนั้นก็ยังมีการถกเถียงเหมือนกันว่า มีที่มาที่ไปอย่างไร อย่างสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเชื่อว่าเรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นเรื่องจริง สมัยต้นกรุงศรีอยุธยา ขณะที่อาจารย์สุจิต ดวงเทศให้ความเห็นว่าไม่ใช่เรื่องจริง แต่เป็นเรื่องแต่งเพื่อยกย่องสมเด็จพระพันวษา ส่วนคุณคริสเบเคอร์และคุณผาสุก พงไพจิตรเชื่อว่ามีเค้าโครงของเรื่องจริงปรากฏอยู่ในส่วนที่เป็นเหตุการณ์ฆ่านางวันทอง แต่ไม่ว่าเรื่องราวของขุนช้างขุนแผนจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งมากน้อยเพียงใดมันก็เป็นเครื่องสะท้อนสภาพ สังคมที่เสภาเรื่องนี้ค่อยๆถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ยุคอยุธยามาจนถึงกรุงเทพมหานครนะครับ และน่าจะหนักไปทางกรุงเทพมหานครมากกว่า หากอิงจากความเห็นของอาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์ที่กล่าวว่า เรื่องนี้ถูกใช้สำหรับขับเสภามาแต่ปลายอยุธยา แต่เรารู้โครงเรื่องและตัวอย่างเสภาจากอยุธยาน้อยมาก ขุนช้างขุนแผนฉบับที่เรารู้จักทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฉบับที่ถูกชำระแล้ว หรือยังไม่ถูกชำระ ล้วนเป็นงานสมัยรัตนโกสินทร์ทั้งสิ้น และตอนหนึ่งที่คงจะสะท้อนใจผู้อ่านหลายๆคนก็คือตอนที่ขุนแผนฆ่านางบัวคลี่ ก่อนควักลูกในไส้ออกมาทำกุมารทอง ซึ่งคนสมัยนี้ได้ฟังคงเห็นว่าขุนแผนพระเอกในอุดมคติทำไมถึงอำมหิตได้ถึงขนาดนั้น และเชื่อว่าผู้ฟังสมัยก่อนหากเป็นชาวพุทธ ที่เคร่งครัด ก็คงรู้สึกได้ไม่ต่างกัน แต่หากเคร่งครัดเฉพาะเรื่องพิธีกรรม และชอบหาเหตุให้ละเว้นศีลได้เสมอก็คงไม่รู้สึกรู้สาอะไร แต่ก่อนจะไปถึงข้อสรุปนั้นเราน่าจะต้องไปดูถึงที่มาที่ไปของการสังหารนางบัวคลี่ของขุนแผนกันซะหน่อยนะครับ นางบัวคลี่ปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงที่ขุนแผนกำลังออกแสวงหากุมารทอง เมื่อขุนแผนได้เห็นนางบัวคลี่เข้าก็ถูกใจและเห็นลักษณะตรงตามตำรา หากมีลูกคนหัวปีจะเป็นเด็กผู้ชายพูดง่ายๆว่าขุนแผนเห็นแล้วว่าตัวเองจะหากุมารทองได้จากไหน ทันทีได้เห็นนางบัวคลี่ จากนั้นขุนแผนจึงได้ทำทีไปตีสนิทกับหมื่นหาญพ่อของนางบัวคลี่ ขอฝากตัวรับใช้เพื่อหาโอกาสเข้าใกล้นางบัวคลี่ เบื้องต้นหมื่นหาญก็ประทับใจในความสามารถของขุนแผน จนยอมยกลูกสาวให้ แต่อยู่ๆไปขุนแผนก็ทำทีกระด้างกระเดื่องขึ้นมา พยายามท้าทายอำนาจของหมื่นหาญ ดูหมิ่นว่าทหารของหมื่นหาญไม่มีน้ำยา หมื่นหาญส่งคนไปทำร้ายขุนแผน ก็ทำอะไรขุนแผนไม่ได้ สุดท้ายจึงตัดสินใจวางแผนฆ่าขุนแผนโดยใช้ให้ลูกสาวของตัว คือนางบัวคลี่ไปวางยาสังหารผัวตัวเองซึ่งนางก็ไม่ขัดขืนห้ามปรามเพราะเห็นว่า เป็นเวรตนคนจะตายให้นายผัว เชื่อคำพ่อตัวทุก สิ่งสรร ฝ่ายขุนแผนได้โหงพายกระซิบแผนร้ายให้ฟังก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นก่อนจะกินข้าวก็โยนให้กากินก่อน กากินเข้าไปตายโหงจึงเชื่อแน่ว่านางบัวคลี่วางแผนจะฆ่าตัว จึง แค้นเคืองวางแผนจะฆ่านางบัวคลี่ แต่ก่อนหน้านั้นก็เอ่ยปากขอให้นางบัวคลี่ยกลูกในท้องให้เป็นกรรมสิทธิ์ของตัว ซึ่งเมื่อได้ฤกษ์ก็ถือมีดเข้าไปฆ่านางบัวคลี่ขณะที่นางยังหลับ แม้จะมีความลังเลเล็กน้อย แต่ก็เดินหน้าตามแผนและได้ฆ่าลูกตัวเองมาทำกุมารทองสมใจอยาก ดังคำก่อนที่ว่า หยิบเอามีดคล่ำด้าม กัลปังหา ตรงมาถึงตัวเจ้าบัวคลี่ แหวกม่านตลบมุ้งขึ้นทันที อัดกับริบหรี่เห็นรำไร ยืนขึ้นบนเตียงเข้าเคียงข้าง พินิจนางนิ่งนอนถอนใจใหญ่ กูไม่รู้เลยว่าร่างมัน ร่างใจ จะฆ่าผัวเสียได้ช่างไม่คิด แล้วชักมีดตั้งท่า งาขยับ ใจกับมืดอ่อนสะท้อนจิต แล้วกลับนึกขึ้นถึงนางวางยาพิษ เอาชีวิตเสียเถิดอย่าไว้มัน เอามีดคล่ำตำอกเข้า ตั้มอัก เลือดทะลักหลวมทะลุตลอดสัน นางกระเดือกเสือกดิ้น สิ้นชีวัน เลือดก็ดั้นดาดแดงดังแทงควาย แล้วพาเพเลแล่งตลอดอก เวะวะชะรก ให้ขาดสาย พินิจแน่แลเห็นว่าเป็นชาย ก็สมหมายดีใจไม่รั้งรอ อุ้มเอาทารกยกจากท้อง กุมารทองมาถืดไปกับพ่อ หยิบเอาย่ามใหญ่ใส่สวมคอ เอาผ้าห่อลูกชาย สะพายไป จะเห็นได้ว่านางบัวคลี่เองก็คงอยู่ในภาวะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเมื่อถูกพ่อขอร้องให้ร่วมมือฆ่าผัว ก็ไม่กล้าปฏิเสธและเห็นว่าเป็นเวรเป็นกรรมจึงยอมทำตามที่พ่อบอก ทุกสิ่งสรร ด้านขุนแผนเองเมื่อรู้ว่าเมียจะฆ่าตัวก็ไม่ถามไม่ไถ่เหตุใดแถมยังใช้เป็นเหตุอ้างเพื่อฆ่านางเอาลูกเพื่อมาทำเป็นกุมารทองสมใจหมาย ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็ได้ เพราะหากขุนแผนต้องการแก้แค้นจริงหมื่นหาญน่าจะเป็นเป้าหมายมากกว่านางบัวคลี่สิ แต่กลายเป็นนางบัวคลี่กับลูกเท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อ เมื่อได้ลูกไปทำกุมารทองแล้วขุนแผนก็หนีไป หากได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับหมื่นหาญ และเอาชนะหมื่นหาญได้ขุนแผนก็หาได้เอาชีวิตของหมื่นหาญไม่ ด้วยเหตุนี้ คุณนิพัฒน์แย้มเดชผู้เขียนบทความ ขุนแผนฆ่านางบัวคลี่ ความผิดของใคร นางบัวคลี่ใจทมิฬหรือขุนแผนใจชั่ว จึงได้ให้ความหมายไว้ว่า นางบัวคลี่อ่อนต่อโลกเกินไป ไร้เดียงสาต่อระบบการแสวงหาอำนาจของชาย นางไม่รู้เท่าทันอำนาจ การช่วงชิงความเป็นลูกผู้ชายระหว่างพ่อกับผัว นางอยู่แต่ในกรอบจารีตที่แช่แข็งความคิดและการกระทำ ในแง่ความ อ่อนโอนผ่อนตามอำนาจของผู้ชายผู้เป็นทั้งพ่อและผัว นางบัวคลี่ จึงไม่ต่างอะไรกับวัวป่าที่ถูกเชือดฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และผู้ที่ฆ่าวัวป่าก็คือหมื่นหาญผู้เป็นพ่อของนางเอง และขุนแผน ผู้เป็นผัว ที่นางต้อง ปรนนิบัติดูแล